แล้วบิวไปแล้วพี่แล้วบัดนี้ ห้องห้องห้องกากากใช่ไหม
ไอ้ชิด ที่อยากเข้าแกงน้ำเฮาได้
สวัสดีค่ะ
เอออย่าเข้าแกงน้ำเมาเด้อเอาเอา
ช่องป้ากอก Channel
บ่ได้เด้ผู้ข่อยใหญ่ข้างอะเด้
สวนตะปู เน้นอยู่
ผู้ข่อย
ด้าน องค์ปู่พระศรีนาคราชนะคะทุกคนจากตรงสวนแล้วก็มาข้างหน้าเลย
ตัวเฮาตัวแกงโวยวายเนาะ
ข้างหน้า
เออพวกเขาแก่ง
ก็เปิด
ตัวแกงยัง
ไว้บ้าน
น้ำเปิดน้ำไว้
ก่อน
เอาเนาะเหรอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังน้ำมัน
เอาเนาะ
เออเรือค่อยเขาค่อย
ยัง ไม่ได้ยินเสียงเอิญบอก
ค่อยใหญ่ข้างแล้วค่อยใหญ่ข้างมาอยู่ข้างเจ้าแล้ว
ไม่ไงค่ะ
เออนะ
อ้าวเสียด
นี่เด้เปิดอยู่ดีเด้เห็นบ่
นี่แหละเปิดเปิดอยู่นี่นะ เนี่ยน่ะเปิดอยู่นี่
หน้าเปิดอยู่บ่มื่นตาพุ่งจะจวด
เออจังสันละ
ฮะ อ่าน้ำนี่กินได้ยากินได้คนก็กินได้
เออ เออจังสันละ
ยากินบ่ตายคนกินก็สิบ่ตายตัวน้ำมัน
เฮ้
เฮ็ดหยังอยู่หั่น เฮ็ดหยังอยู่หั่น
เตรียมตอดก่อนนะแม่
สร้างพญานาคครับ
ฮะ
ตัวเอามวน
สร้างพญานาคว่าซั่นวะ
สร้างพญานาคครับ
ตัวเอามวน
เอ้ยคือเว้ามวนแท้วะ นั่นเห็นบ่เจ้าเสือข่อยบอกว่าเราอยู่กับผู้ข่อยเรา
ฮะ
ว่าเว้าขึงขังดิ
ฮะ
อยู่กับผู้ข่อยแล้วเว้าขึงขังดิเจ้ามานี่เว้ามวนทันทีเลย
ผู้ช่วยกันสั่งภาพ
อยู่เป็นครับ
ลองลองเบิ่งแล้ว
เสือ
ลองเบิ่งแล้วเจ้าบาดที่นี่
ยังอยู่นี่
อืม ผมยางออกไปนะคุณนะเดี๋ยวแตนตอดเดี๋ยวมุดไปนี่
ฮะ มุมนี้มีแต่
เออ
นั่งไงอยู่หันน่ะ
ไว้ดีเมียแล้วญาติเนาะคือ นั่นหาเรื่องอีกเรื่องเด้นะป่ะ หาเรื่องสั่งเรื่องสั่งเล่าอีกแล้วเนี่ย
ว่ายากดอกมือแรกก็จะไปนั่งข้างหูแล้วจะช่วยสิทำไร
เออเอาบ้านนี้
อันนี้นี่นาคอนนานานาคอนนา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 ต้นทันตะวันนั่นน่ะ
เออต้นท่านตะวันน่ะป้าป้า
เอาจุดที่ฮอบนั่น
ต้นท่านตะวันนี่ไปตีอ่ะป้า
ปกติผัวหายาก
โอ้ตี
เออ
เอ้ย
รักษาไว้
เอ้ย
ไม่ยั้งบาท
เออนั่นแหละครับแอลล็อกจอคือจังเลขซีนี่ล่ะ
เด่นก็นี่แหละครับผม
โอ
เออ้
ยที่ตายกับบ่ตายยังบาท
อ๋อก็แต่งมันงามแล้วเนาะมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ
แต่งให้ลูกเป็นเป็นรูปเป็นร่างเนาะ
คืนชีพคืนชีพเราบอกว่าตัดเอาให้เบิดยกเว้นใบ
คืนชีพ
อืม
ไอ้ยกเว้นไอ้ก้าน
เป็นชีพองค์ปู่
อืม
อันอัน อันอันได้ยินข่าวว่า มื้อแรงสิอัน อันมีคนเกิดไปนอนน้ำบ่
บ่เหรอ
มื้อแรงนี่
โอ้ยบ่กล้านอนแล้วสิ
รู้สึกจังได เจ้ารู้สึกจังได
บ่กล้ารับแล้วครับ ยันเสียโต
โอ้ยอยากหมูกันไป
ไม่หายใจ แฟนมันอยู่ออกมานะ
ย่านเช็ดเตอ
เอ้า คือบอกว่าการเพศเพียเดี๋ยวนี้นะ
เอา
เจ้า
พี่โก้นี่มาให้ตัวนี้โก้
เจ้าเจ้าเจ้า
เอ็ดหางนี้ก่อนนี่
อืม
รูปหางตรงนี้ก่อนนี่
เออ
ถ้าตัวนี้ไม่นั่นก็ตัดออกนะ
เออมันแข็งมันแข็ง
เสียบเดี๋ยว ตัดแล้วก็แต่งแล้วก็
อืม
เสียบครับ
แล้วมาแรงสินอนหลับอยู่มาแรง
ป้าคุณอาป้าสันป้าดา
ฮะไม่ยังเงินผิดป้ายัง
ป้าดาป้าดา ป้าดา เอาหน้ามาจุ่มใช่ไหมเนี่ยเด้อตอนแรกนี่
เขาจะเอิ้นต้นยังไง
เอาทรายมาไหน ตาดัด
โมแมน
ไม่ยัง
เอา เขาจะเอิ้นต้นยังเอา
เอามาแล้ววิ่งมาแล้ว
เขาจะเอิ้นต้นยังเอา
อืม
โมแมน
โอ้ลิงมาไม่น่าแม่นวางโทรศัพท์
เออประชาเขาเกลียด เขามาดัดจังที่เขาเลยประชาดัด
เออซายังกะยาดอก
อืม
ไม่นาย
กูเอิ้นซาได้ก็แล้วแต่กูดอก
มาจับแตนแล้วมาจับแตน
โอ้ยบ่ใหญ่นี่แม่ ส่องเมียเจ้าเด้นี่นะ
เอาเนี่ย รูปหางมันไปติโกเอานี่
มาแล้วมาเลยค่ะ
มัดรวบไปเลย
มื้อแรงกันมื้อนี้ก็เลิกงานตะเวน
บ้า
มื้อแรงกัน
ไปเฮ็ดพื้นมันแล้วนั่น
มื้อแรงกันมีคนมานอนนำ
ซื้อมาแล้วก็เพศมันแล้วนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า ตายอะไรนะ
ไปเรียนมันเดียวพรุ่งนี้ก็หยุดอีกแล้ว
พรุ่งนี้ไปเที่ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยว
บิวสวัสดี
ไม่ไปดีกว่านะไม่ไปดีกว่านะ
เออ
ไปไหม
ไปวันศุกร์ดีกว่า ไปพร้อมลงมือดีกว่าวันศุกร์
ลุงลุงจะไปเที่ยวน้ำตกนะพรุ่งนี้ไปเปล่า โอเค
สวัสดีค่ะหรือยังถ้าจะไป
โอเคค่ะเฮ้ย ลุงเหมือนไปเที่ยวป่ะเนี่ย
บ่ไปไปวันศุกร์ไป
เอาผ้าห่มเอาผ้าห่ม
ไปที่ไปมองใดไปทำพระนี่
ไปนี่นะตามภาพไปเซ็นสไลเดอร์เนี่ยไปเล่นน้ำพาเด็กน้อยไปเล่นน้ำใกล้ๆนี่ละ
ว่าที่ไปทำพระนี่แล้วใกล้ๆนี่
เออโอเค โอเคตกลง
คุณตุ๊กกี้ที่โกยได้ไปด้วยนะ
เออ
เมื่อกี้กลับเช้าไม่ใช่เหรอ
เออ
กับวันพฤหัสเช้า
อ๋อพฤหัสเช้าอ๋อ
อืม
ก็ไปอย่างนี้เราจะได้ไป
โอเคตกลง
ไอ้มือก็เมียมาค่อยพาไปใหม่
เออ
เพราะว่าไอ้มือมันต้องพาเมียมาก่อนแล้วก็มันต้องวิ่งรอบองค์ปู่ก่อน
เออ เออ
เพราะว่า
เออ
อ่ะมันบอกร้อยรอบ
เออ
เอายอดมึงคลิปยอดมึงคลิป
ฮะ
ยอดมึงคลิปมันไหนมันบอก
ทุกคนวันนั้นได้ยินกี่รอบแล้วน่ะ
เป็นพยานบอกว่ามาซื่อๆได้ได้ยินได้ยินได้ยินกันก็ได้ยินแค่ว่าถ้าเจ้าเอาเมียคนมาได้เออก็จะแล่นรอบองค์ปู่ลอยรอบ
แก้ตัวอยู่ป้า
เออ
อืม
เอามาเฮ็ดงาน
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบอกว่าได้เอามาซื่อ
เกี่ยว เล่นรอบก็เล่นร้อยรอบ
เออ ตามตามเขาบอกเด้ถ้าตัวแล่นปุ๊บเขาอาจจะเปลี่ยนใจเห็นงานน้ำก็ได้เด้
ยกเลิกว่ะ
เนี่ยหอมมากเลย
เออ อาจจะทาเป็นกำลังใจให้ละ
คันเมื่อใดคันเมื่อใดเจ้าแล่นข่อยสิฮดน้ำปูนไว้หาเด้อข่อยย่านเจ้าฮ้อน
เออ
หอมมากหอมมาที่หอมมาที่หอมเปล่า
มันสิแล่นจะประมาณจักเที่ยงคืนนี่ล่ะ
อันนี้ตัดตัดกิ่งมันออกก็ได้มันก็ขึ้นเหมือนกันเนี่ยตัดตัดเนี่ย
ไป เออกระแต่งแล้วครับนี่อย่ามาซูนของข่อยเลย
ฮะ
เจ้าคือสร้างกะ
อย่ามาซูนของข่อยเลย
เจ้าคือสร้างกะเอา เจ้ากล้าปานนั้นติเดี๋ยวนี้
เมื่อกี้มันมายังมาสู้ของข่อย มือแรกนี่มันต้องห่วงแล้วบ่ติสู้มาสู้มือแรกนี่
ของไผ เออ เมื่อแรงเจ้าเตรียมตัวรถเจ้า
จักดามันเบิดบ่
เอาแล้วต้นเต่านะอันนี้นี่
ไปกูใจด้วยน้ำข่อยนี่
อย่าเชื่อว่าได้ชนเท่าชนเท่านะ
<laughs>
อีดาวมาสิมันบ่
เออ
เออ
จัดเลยป้า
มันย่างปลาเท่ามันขึ้นถูจ้าทิ้งแน่
จัดการ จัดการป้าจัดการจัดการแล้วไปคอยง่ายฟังแล้วก็ยุดฟังเดียวกันกับเจ้าป้า
อุ้มหนีแล้ว
คอยสนับสนุนเจ้าป้า
อุ้มหนีแล้วต้นโมกเนาะ
ปี
คอยจะเตรียมเงินไว้ผูกแขนหลานป้า
ปีปีปีที่แล้วแสนหลายแล้วกัน
เตรียมไปเลย
เออเตรียมไว้เลย
ต้องคุมกำเนิดเตรียมเกิดเลย
เออบ่ต้องคุ้มกันเนิดเกิดเลย
เออ
หนาวดีแหละน้องน้องต้นหนาว <laughs> ว่าพอกับแม่เสียตัวกันได้ต้นหนาว
มันต้องตามันสูงโผดมันบ่งาม
งามเลยเป็นหัวหัวนี่เลย
โอ้พญานาคจะขึ้นมาไม่งำมันนี่
บอกก็นี่เด้กระแต่งเพราะว่า
พญานาคเบิ่งทั้งพี่เอา
ฮะ
เดี๋ยวจะเอานี่ออกแล้วก็จะจะ ไอ้ขึ้นราวมาอีกชั้นหนึ่งนี่เพราะว่าราวนี้ได้แล้วเนี่ย
สิเห็นพญานาคไปทางไหนบ่า
ฟังพี่ฟังพี่
พญานาคก็อยู่ฝั่งนี้ก็จะให้มันอยู่คนละฝั่งอย่างเงี้ยนี่
อืม
อ๋อมันบังมันเลือดมันสีงาม
ให้อากาศเขาให้อากาศเขา
อันนั้นเป็นฉากเป็นฉากเป็นว่า
ฉากไปมัน
เป็นโฮมดีแล้วป่ะเป็น
ฮะ
ต้องมันเย็น
โฮมดีแล้ว คือถ้าเกิดอีหยังที่มันเปิดเผยเกินจนเกินไปคนที่บอกเขามา แต่ถ้ามันปิดบังสักนิดนึงคือยังแบบ เห็นอยู่โอ้เห็นแต่เสียนโอ้เขามาเบิ่งกันนะจังซี่นะ
ตัวนี้ก็
อันนี้มันสิเห็นหมด
ไป
โอ้นี่บ่
อันนี้บริวาร
เออแล้วมาอันนี้มันสิเห็นหมด
เห็นบนขี่รถมาจากทาง
อ่ะ
เจ้า
รวบรวบแล้วบอกจิโกเหนื่อยแล้วบอกจิโก
รวบแล้วครับ
ปดาเอานั่นมานะ
สรุปว่า
สายยางมาน้ำมาจ่อกันเนี่ยค่อยเสียบ
พรุ่งนี้ไปเที่ยว
เที่ยวไหมคะ
ไปหลายชำเลยมันจะได้ขึ้น
ไปเที่ยวไหมคะ
ไปเที่ยวไหมคะ ไปค่ะ
ไปอย่างเดียวเลย
โอ้
ไปอย่างเดียวเลย
ตัวนี้พอถึงบ่อยู่หางพญานาคนี่
โอ้เธอนั่งสบายเลยวันนี้เรียนสนุกไหมคะ
ถึงบ่
สนุกเลย
ไปปิดไฟไอ้ปิดน้ำถึงมาเด้อ
ฮะ
น้ำที่ที่โกเปิดอ่ะ
มันเปลี่ยนแล้ว
สนุกมากเลย
ฮะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้เขินเขินเสียงลุงมากไหม
อืม
ถามที่ทำไมลุงเสียงดัง
ว่า
เออถ้าไม่ต้องเสียงดังจังเลย
เออ
เขาบอก
เสียงเบาๆได้ไหม
ไม่ต้องเสียงดังจังเลยเขาบอก
ว่าน้องวานนะ
ลุงก็ว่าแต่หนูอยู่นั่นแหละ
เออ หายลุงดิ ลุงว่าอะไรลุงว่าอะไรหนู
ลุงลุงว่าลุงว่าแต่ลุงว่าแต่แอดมินเหรอ ทำไมลุงชอบว่าแอดมินจังเลยเนี่ยเป็นเด็กดีจะตายไปเรียนหนังสือด้วยใช่ไหม เออไหว้ก็สวยด้วยเนาะ พูดก็เพราะด้วย ลุงยังว่าอีก ลุงว่าอะไรเมื่อวานเนี่ย
ว่าไม่ไปโรงเรียน
เนี่ยไม่เลียวไม่เลียวนะไม่เลียวเลยไม่เลียวตีเลย
ไม่เลียวตีเลย
ว่าหนูไม่ไปโรงเรียน ถูกของลุงแหละ หนูไม่ไปโรงเรียนจริงๆ
วันนี้หนูก็ไปแล้วไงใช่ไหม
อันนี้อันนี้พรุ่งนี้ก็โน้มไปฝั่ง นั่นนะจิโก้นั่นมาใส่